สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อนางสาววชิราภรณ์ วงศ์วิสิตชัย ชื่อเล่นครูพึ่งนะคะ ประจำชั้นอยู่อนุบาล 1/2 นั่นเอง มาเจอครูพึ่ง เราก็มาเรียนวิชาอะไรกันคะเด็กๆ ใครจำได้บ้างคะลูก วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้นอกจากวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ครูพึ่งยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาการเรียงลำดับขนาดต่างๆกันนะคะ มีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ โดยที่เราให้ขนาดใหญ่เท่ากับเลข1นะคะ ขนาดกลางเท่ากับเลข2 และสุดท้ายขนาดเล็กเท่ากับเลข3นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเป็นภาพอะไรเอ่ย ร่มนั่นเองค่ะ มีร่มทั้งหมด3คันนะคะ แต่ว่าขนาดของมันเป็นอย่างไรลูก แตกต่างกันใช่ไหมลูก เด็กๆคิดว่าเลข1ที่มีขนาดใหญ่จะเป็นภาพไหนคะลูก เป็นร่มคันไหนเอ่ย คันสุดท้ายใช่ไหมคะ ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมลูก เลข2นะคะลูก จะอยู่ร่มคันไหนคะลูก ที่เป็นขนาดกลางค่ะ เด็กๆคิดว่าร่มคันไหนคะ คันนี้นะคะลูก ส่วนคันสุดท้ายที่มีขนาดเล็กสุดนะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรคะ เลข3นั่นเองค่ะ เด็กๆทำกันเป็นใช่ไหมคะลูก การเรียงลำดับขนาดต่างๆนั่นเองไม่ยากนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ ไก่นั่นเองค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 3ตัวใช่ไหมคะ แต่มีขนาดแตกต่างกันใช่ไหมลูก เด็กๆคิดว่าไก่ตัวไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดลูก ที่เป็นเลข1นะคะลูก ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอะค่ะ ไก่ตัวไหนเอ่ย ตัวแรกเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะที่มีขนาดกลางลูก ตัวไหนคะ ที่เป็นเลข2ลูก ขนาดกลางค่ะ เจอหรือยังคะ ตัวที่2เลยนะคะลูก ส่วนตัวสุดท้าย ที่เป็นเลข3ก็คือขนาดเล็กใช่ไหมลูก ตัวสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะลูกเป็นการเรียงลำดับขนาดต่างๆนั่นเอง มีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการเปรียบเทียบแล้วก็สังเกตนะคะ ไม่ยากนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานวันนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังคำสั่งกันก่อนค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า ให้เรียงลำดับขนาดโดยให้ขนาดใหญ่เท่ากับเลข1นะคะ ขนาดกลางเท่ากับเลข2และขนาดเล็กเท่ากับเลข3นะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด4ข้อนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูพึ่งจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ มีดอกไม้ ทั้งหมด3ดอกนะคะ มี ขนาดแตกต่างกันใช่ไหมลูก มีขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก แล้วก็ขนาดกลางใช่ไหมคะ ให้เราใส่ ตัวเลขนะคะ แทนขนาดต่างๆนั่นเอง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาบอกว่าขนาดใหญ่ ให้ใส่เลข1ใช่ไหมลูก ภาพแรกเลยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เราก็เขียนเลข1ลงไปนะคะเด็กๆ ขนาดกลางให้เราเขียนเลข2ค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ยขนาดกลาง ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เลข2เลยค่ะเด็กๆ ไม่สวยลบใหม่นะคะลูก เขียนใหม่นะคะ แล้วก็ขนาดสุดท้ายนะคะก็คือขนาดเล็กนั่นเองค่ะ ให้เรา ใส่เลข3นะคะลูก ไม่ยากนะคะ ใบงานของครูพึ่งวันนี้ยังไงฝากกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้กันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้กันนะคะ เราจะมาประดิษฐ์ปลาน้อยนะคะ จากจานกระดาษนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ต่างๆกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลย เด็กๆรู้จักไหมคะ เขาเรียกว่าจานกระดาษนั่นเองค่ะ แต่ครูพึ่ง นำมาตัดเป็นส่วนหัวและส่วนหางของปลาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สีเทียนนะคะ ต่อไปค่ะ รู้จักไหมเอ่ย เขาเรียกว่าตาปลอมนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นกระดาษสีนะคะ สุดท้ายค่ะ เด็กๆรู้จักกันแล้วใช่ไหมลูก กาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ เรามาถึงขั้นตอนในการทำปลาน้อยกันแล้วนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ยไหนใครพร้อมแล้วลูก ยกมือขึ้นสิคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำสีเทียนนะคะ มาระบายสี ส่วนที่เป็นหัวของปลากันก่อนนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้เด็กๆตกแต่งให้สวยงามนะคะ ในส่วนหัวของปลานะคะ ต่อไปเรามาถึงส่วนหางของปลาบ้างนะคะ เราก็นำสีเทียนมาระบายสี ตกแต่งให้สวยงามนะคะ คล้ายๆกับในส่วนของหัวปลานั่นเองค่ะ แต่ว่าส่วนนี้จะเรียกว่าหางปลานะคะเด็กๆ หลังจากที่เราระบายสีในส่วนของหัวปลาและหางปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนของหางปลานะคะ มาทากาวนะคะ เวลาเด็กๆทากาวนะคะ ทานิดเดียวพอนะลูกนะ เสร็จแล้วให้นำมาติดกับส่วนของหัวปลานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำตาปลอมนะคะลูกมาทากาวนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของหัวปลาตรงจุดนี้นะลูกนะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ มีกระดาษสีนะคะ ที่ครูพึ่งให้ไปนะคะ ให้นำมาตกแต่งในส่วนของปลาให้สวยงามได้เลยนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูภาพที่สมบูรณ์กันแล้วนะคะเด็กๆ เรามาดูปลาน้อยนะคะ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ จะมีลักษณะนี้นะคะลูก ปลาน้อยของเราทำมาจากอะไรคะลูก จานกระดาษนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะลูก กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูพึ่งวันนี้ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก เด็กบางคนอาจจะทำปลาสวยกว่าของครูพึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ครูพึ่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ